<laughs> สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้องอู่ล้องชาน ทุกคน ตอนนี้อู่บ่ได้ไปไสเนาะ หมดมื้อเลย แล้วก็เพราะว่าบ่ได้ไปไสหมดมื้อ แล้วอู่ก็แบบสิพาทุกคนขี่รถไปเบิ่งน้ำงื่มอันนั้นเนาะ ตัวที่มันบ่อนสุดหั้น แล้วก็แต่ว่าเคยพาไปหลายเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาไปอีก อันอู่มื้อสองสามมื้อก่อนหั้นเนาะ อู่ได้ไปตลาดใหม่หั้นเนาะ มันมีรถโดยสารมันแล่นแล้วเนาะ อู่คิดว่าอู่จะไปเวียงจันทน์ แล้วสิซอกหนทางเพื่อไปถ่ายคลิปอยู่ต่างแขวงเนาะทุกคน แล้วก็มื้อนี้หั้นวางแผนนะ ก่อนว่าสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปไสหั้น ย้อนแผนล่มเนาะ ทีแรกหั้นว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่เมืองหนึ่งเนาะ เมืองฮ่มเนาะ เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในแขวงไชสมบูรณ์เนาะ อู่จะไปกับหมู่สองคนเนาะ แต่ว่าพอดีแผนล่มเนาะ แชทหาหมู่แล้วหมู่แชทมาบอกว่า บ่ทัน บ่ได้ไป ขอโทษหลายๆ เด้อซี้หั้นนะ เพราะว่าแม่ลาวบ่สบายกะทันหันหั้นนะ ก็เลยแบบแผนล่มแล้วก็เลยบ่ได้ไปไส แล้วอู่ก็คิดไอเดียถ่ายคลิปอีหยังบ่ออกเลยเนาะ เพราะว่าอู่ตั้งใจว่าอู่จะไปถ่ายคลิปอยู่พุ้นหมดมื้อ แล้วก็อีหยังคิดคอนเทนต์อีหยังหมดแล้ว แต่ว่าไปบ่ได้เนาะ ทีนี้อู่ว่าอู่จะไปคนเดียว แต่ว่าแม่บ่อนุญาตให้ไปเนาะ แม่บ่ให้ไปแท้ๆ อู่ก็เลยแบบบ่ได้ไปเนาะ แล้ววันนี้อู่ก็เลยได้ บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปเอาบรรยากาศอยู่บ้านน้องอู่มาให้เบิ่งนะ ทุกคนก็สิว่า เอ้า น้องอู่คือออกมานอก คือบ่ใส่แมส ทุกคน บ้านน้องอู่แถวนี้มันเป็นเขตชนบท เป็นป่า เป็นอันเดอ แล้วก็ช่วงนี้บ้านน้องอู่คือคนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า แล้วก็ซักวัคซีนน่าจะเกือบจะครบหมดทุกคนละติ อยู่บ้านน้องอู่นี่ คันแบบผู้วัยหนุ่มนี่นะ ยังแต่พวกผู้เฒ่าหั้นแหละเนาะที่ยังบ่ได้ซัก ซึ่งอู่ก็ซักครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อาการบ่มีหยัง บ่มีอาการเลยเนาะ ไปซักมาเข็มแรกยังมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย อยากนอน อยากกินน้ำเนาะ แต่ว่าเข็มที่สองก็คือบ่มีอาการหยังเลย ปกติเลย บ่มีอาการใดเลย กะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งน้ำงื่มฟากนั้นเนาะทุกคน ว่าไปเบิ่งบ่อนที่น้ำงื่มสุดเนาะ แล้วก็เบิ่งหมู่บ้านของประชาชนม้งเนาะ ชนเผ่าม้งเนาะ ไปทางหน้าก็สิมีอยู่สองหมู่บ้านเนาะทุกคน หรือสามหมู่บ้านนี่แหละ จะเป็นคนม้งทั้งหมด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใด <laughs> นี่นะทุกคน เฮาก็เข้ามาฮอดหมู่บ้านถ้ำดินเนาะ จะเป็นบ้านของชนเผ่าม้ง จะเป็นแบบบ้านส่วนหลายเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะ เป็นบ้านชั้นเดียว ธรรมชาติ เขาเจ้าอยู่บ้านนี่เขาเจ้าจะใช้น้ำห้วยเนาะทุกคน อันนี้น้ำห้วยบ่ บ่มี มีมาหน่อยเดียว ทุกคนเบิ่งเส้นทางที่เราจะไป แม่งทรหดหดหูมาก <laughs> อันนี้มันเอาไข่แล้วมันฟ้าแดด คันถ้ามันเป็นช่วง ฝนตกแห้งๆนี้มาบ่ได้เลย นี่เนาะทุกคนตอนนี้อู้ขี่รถมาแล้วมาฮอดบ้านที่บ้านเขาเอิ้นบ้านท่าเฮือเนาะทุกคน บ้านท่าเฮือนี้เป็นบ้านน้อยๆแห่งหนึ่งเนาะทุกคน นี่ อู้เวลาอู้เครียดๆหรือว่าอู้คิดหยังบ่ออกเนาะทุกคน อู้จะมักมามองนี้เนาะ อู้จะมักขี่รถมาคนเดียว แล้วอู้จะมักมานั่งมองนี้เนาะ อู้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกัน ตาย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 อึบอึบอึบโหดร้ายมากๆ โอ้เชี่ย อู้งามหลายนี่เนาะทุกคน งามขนาดเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำซานเนาะที่มันไหลมาจากแม่น้ำซานพูนมาพูนพูนไปสู่อ่างน้ำงืมมองนั้นเนาะทุกคน สุดอ่างน้ำงืมนี่วันนี้อากาศดีหลายแล้วมื้อนี้ อยู่ทางฟากพุ่นเป็นหมู่บ้านที่ตอนน้องอู้ว่าจะไปช่วยเหลือโรงเรียนเนาะเห็นโรงเรียนอยู่พูนเนาะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็บ่ได้เขาเจ้าย้ายมาอยู่ย้ายมาเรียนอยู่พี่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มื้อตอนนั้นมาแถวนี้จะเป็นเฮือนของหมู่น้องอู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าย้ายไปใส่แล้ววะบ่ได้ไปถามเขาเจ้าเนาะย้ายออกหมดแล้วนี่ <sighs> บ่อนนี้เป็นบ่อนที่แบบพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนเมืองล้องซานเลยนะแบบมักเขาเจ้ามักมาเขาเจ้าเอิ้นอีหยังวะมาแบบปิกนิกอันเดอร์เซียนะกินข้าวเสียนะแต่สำหรับน้องอู้เองแล้ว อู้มักมามองนี้เวลาอู้เครียด เวลาเครียดเวลาแบบว่าคิดอีหยังบ่ออก คิดบ่ออกแล้วก็ไอเดียบ่เกิดหรือว่าหมดทางไปว่าง่ายๆสมมุติทางไปคิดบ่ออกเฮ็ดหยังเฮ็ดอีหยังไปก็คือว่ายังบ่คักยังบ่แน่ยังบ่อันเดอแล้วแบบเครียดๆกับชีวิตหรือว่าเครียดๆกับเรื่องอิหยังก็อย่าอู้มักจะมามองนี้คนเดียวเนาะหลังจากที่อู้เรียนจบไปเมื่อ8 เดือนก่อนหั้นเนาะมันก็มีอาการอยู่แบบว่าเฮาหั้นแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วเฮารู้สึกมันบ่ได้ดั่งใจเฮาแล้วมันก็รู้สึกว่าเครียดๆกดดันตัวเองหลายๆเรื่องเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่ามักจะมานั่งอยู่หม้องนี้ตลอดว่ามาตลอดแต่ว่ามาทุกเทื่อก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจะแบบขี่รถมาแล้วก็มานั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งภูเบิ่งผาอยู่นี่เบิ่งน้ำไหลไปแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นแล้วก็เมื่อสิเป็นแบบนี้ตลอดเนาะ อันนี้ก็โดนเติบละบ่ได้มาโดนเติบแล้วบ่ได้มาแล้วนี่ก็มาอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นคือเก่า <laughs> ที่ได้มายังเป็นบ่อนที่งามงามยังงามตลอดมาเท่าใดก็บ่เบื่อ ไปพุ่นก็สิมีบ้านเฮือนประชาชนเนาะ ขับไปทางนี้เนาะ อู้งามหลาย เดี๋ยวเราย่างไป โอ้ โอ้ แค่เอาวิวมาฝากนี่ก็เกินแล้วนะทุกคน อู้มักแฮงมักวิวแบบนี้แฮง อ๋ออันนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ ขี่รถไปพุ่นเลย อ๋อขี่รถไปก็ได้อ๋อขี่รถออกบ้านพุ่น ขี่รถเอี้ยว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 ไปพุ่น เอี้ยวไปพุ่นแล้วก็น่าจะซอดออกพุ่นเนาะไปพุ่นเนาะ บ้านนี่ฮั่นแต่ก่อนเป็นบ้านที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีเป็นบ้านที่แบบว่า มีคนอยู่หลายเพราะว่าแต่ก่อนฮั่นเมืองล้องซานจะใช้การคมนาคมทางน้ำเนาะจะบ่ได้ใช้การคมนาคมทางบกหรือว่าบ่ได้ใช้เส้นทางเนื่องจากว่าบ่มีทางเนาะบ่ทันได้สร้างทางเทื่อเนาะแล้วก็อาศัยแม่น้ำนี่แหละเป็นการ คมนาคมการเดินทางฉะนั้น การใช้เรือนี่เป็นส่ำกับรถในปัจจุบันเลยเนาะแต่ก่อนท่านพ่อเคยเว้าให้ฟังว่าก่อนพ่อสิมาเจอแม่ย้อนสาเหตุที่พ่อมาขับเรืออยู่อ่างน้ำงื่มเนี่ยทุกคนเนาะพ่อก็เลยจะค่อยมาเจอแม่เนาะทุกคนขับอยู่อ่างน้ำงื่มแล้วก็ขี่ขึ้นไปพุ่นเนาะทุกคนไปพุ่นไปพุ่นมันก็จะไปทางบ้านน้องอู้แล้วพ่อเฮ็ดค้าขายอยู่แถวนี้ก็เลยเฮ็ดให้ได้เจอแม่เนาะทุกคนพ่อมาขับเรืออยู่นี่แหละและ บ้านนี้ค่ะนะเวลาสิไปเวียงสิไปนครหลวงเวียงจันทน์ต้องมาขึ้นเรืออยู่ที่ท่าเรือมองนั้นแล้วจะขี่ขึ้นไปเวียงไปฮอดท่าลาดแล้วจะ ไปเวียงจันทน์เนาะทุกคนบ้านนี้ฮั่นแต่ก่อนฮั่นจะเฮ็ดการค้าการขายแบบเป็นเขตคล้ายๆกับเป็นบ่อนเป็นตลาดเป็นอีหยังเลยนะค้าขายซื้อปูซื้อปลาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคนแล้วก็เป็นบ้านที่ดังแฮงแต่ว่ามาณปัจจุบันนี้ยุคสมัยได้เปลี่ยนไปการคมนาคมได้เปลี่ยนไปแล้วเขาเจ้าหันมาใช้การคมนาคมทางบกแทนเฮ็ดให้บ้านมันก็ค่อยเสื่อมไปตามกาลเวลา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันยังบ่เสื่อมก็คือธรรมชาติเนาะทุกคนธรรมชาติที่ทำโลกให้เฮาเนาะก็คือแบบยังคงความเป็นธรรมชาติคือเก่าบ่อนเขตบ่อนนี้เนาะมันเป็นน้ำงามๆแบบนี้ก็คือ เวลามีการถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานหรือว่าถ่ายอีหยังถ่ายหนังถ่ายอันเดอของคนอยู่ในนี่ก็ค่ะคนอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้าก็จะมักมาถ่ายอยู่นี่นะทุกคน นี่ เบิ่งน้ำทุกคน น้ำก็มาก งามหลายๆ กันนี้อีกเนาะ อันนั้นก็เป็นหมู่บ้านเนาะทุกคน เขาเจ้าไล่งัวไล่ควายเขาเจ้าคน อันนั้นเป็นไผวะ เดี๋ยวเราจะขี่ไปเบิ่งเรือลำนั้นก่อนว่าเขาจะใช้อะไรวะ เขาจะขี่รถจักรมา ข้ามไปแล้ว ทุกคน อู้ขี่รถนำตามของมีหลายคนขี่รถจักรมาทางนี้เนาะ อู้ก็เลยขี่นำมา อู้จะมาเบิ่งเขาเจ้าขี่มาแล้วเขาเจ้าจะมาขึ้นเรือเนาะ เห็นปะ นี่ อูจะขี่นำมาแล้วทุกคน นำไปนำไป อร่อยไหม แซ่บไหม งัวกินหญ้าโอ้ย ทางคือยากแท้ นี่โอ้อันนี้เป็นน้ำเลยนะทุกคน เดี๋ยวอีกบ่เกินเดือนหน้าเดือนในแถวนี้ก็น่าจะถึกน้ำท่วมเนาะ เพราะว่าน้ำมันต้องขึ้นแน่นอน ฝนมันต้องเยอะไง อันนี้เป็นเหือเนาะทุกคน นี่เขาเจ้าสิมาจอดขี่รถจักรมาแล้วก็มาจอดเหือไว้นี่ เขาเจ้าสิบ้านนี่ก็คือใช้การคมนาคมก็คือเหือเนาะทุกคน นี่ เห็นบ่ ใส่เหือเหือไผเหือเรา นี่ โอ้โห งามขนาด เขาเจ้าก็สิล็อกไว้เนาะเหือไผ่เหือเรา ใส่กระแจล็อกไว้ เพื่อให้ บ่ให้คนมาลัก บาดสิไปแล้วก็เอากระแจมาไขแล้วก็ไป ขี่ไปเนาะ อันนี้น้ำมันแห้งแล้วทุกคนเนาะ เมื่อปีกายที่อู้มาตอนนั้นอู้มาถ่ายคลิปหัน น้ำมันขึ้นฮอดพุ้นนะทุกคน อู้จื้อได้ น้ำมันขึ้นฮอดพุ้นอันนี้น้ำลงหลายเนาะ น้ำแห้ง รถอู ไปแถวนั้นบ่ได้นะทุกคนเนาะเสียงเพลงดัง <laughs> นี่ จะเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้เนาะทุกคน นั่งอยู่นี่ก็คักเลยเนาะเดี๋ยวอู้ขึ้นนั่งเบิ่ง เขาจะใส่กระแจล็อกไว้แล้ว โอ้โห อือหือ นั่งได้อยู่นั่งได้ <sighs> อู้มักหมู่บ้านเนี่ยทุกคน มักหมู่บ้านนี่แต่เสียทีสัญญาณโทรศัพท์มันบ่แฮงคันสัญญาณโทรศัพท์แฮงนี่โอ้สุดยอดเลย อยู่บ้านนี้สุดยอดเลยมักแฮงอยู่บ้านนี้แล้วสัญญาณโทรศัพท์บ่แฮง นั่งอยู่นี่เราคิดได้แล้วทุกคน มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่เพื่อนคอมเมนต์มาแต่ว่าอู้บ่จื้อแล้วมันอยู่คลิปใดฮู้แหละ เพื่อนคอมเมนต์มาว่าน้องอู้คือแบบเป็นคนสไตล์ห้าวๆแบบผู้หญิงห้าวๆบ่แม่นน้องอู้เป็นทอมมักผู้หญิงว่ะ <laughs> ทุกคนบอกเลยน้องอู้เป็นอันนี้ซื่อๆแต่ชอบผู้ชาย ฉันชอบผู้ชายชอบมาก <laughs> มักผู้ชายทุกคนบ่ได้มักผู้หญิงเนาะ บ่มักผู้หญิงมักผู้ชายแต่ว่าสไตล์มันออกคือแบบทอมๆซื่อๆแต่แท้จริงบ่แม่นเนาะมักผู้ชาย โอ้ย อยากอยู่หมู่บ้านนี่เด้แต่ว่า มันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ นี่ ประมาณนี้เนาะทุกคน <sighs> เดี๋ยวอูสิไปซอกบอนนางลินแล้วอูก็จะกลับแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำละตะเวน อยู่เฮิงเดี๋ยวลุบๆๆๆมามันก็ ตกดิน เดี๋ยวทุกคน <sighs> ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อบ๊ายบาย